365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 152 ต้องประกอบพิธีกรรมที่ไหน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1179 คารวกิจของพันธสัญญาใหม่ด้วยจิตและตามความจริง ไม่ผูกติดอยู่กับสถานที่เพียงแห่งเดียว โลกทั้งโลกนั้นศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าทรงมอบไว้ให้แก่มวลมนุษย์ เมื่อบรรดาผู้มีความเชื่อมาชุมนุมในสถานที่เดียวกัน เหตุผลแรกก็คือ เพราะเขาเป็นศิลาที่มีชีวิตสำหรับก่อสร้างขึ้นเป็นวิหารของพระจิตเจ้า พระวรากายของพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วนี้เป็นพระวิหารฝ่ายจิต เป็นท่อธารที่หลั่งน้ำทรงชีวิตออกมา พวกเราทุกคนที่รวมเป็นพระวรากายเดียวกันกับพระคริสตเจ้าโดยทางพระจิตเจ้าล้วนเป็นพระวิหารของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1180 เมื่อการใช้เสรีภาพทางศาสนาไม่ถูกขัดขวาง บรรดาคริสตชนก็ก่อสร้างอาคารเพื่อใช้ประกอบคารวกิจต่อพระเจ้า โบสถ์ต่างๆที่แลเห็นได้เหล่านี้ไม่เป็นเพียงสถานที่ชุมนุมตามธรรมดาเท่านั้น แต่ยังหมายและแสดงออกถึงพระศาสนจักรที่มีชีวิตอยู่ในสถานที่นั้น ระลึกถึงการที่พระเจ้าประทับอยู่กับมนุษย์ที่ได้รับการคืนดีแล้ว และรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1181 บ้านการอธิษฐานภาวนาที่มีการประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ เก็บรักษาศีลมหาสนิท เป็นที่ชุมนุมของบรรดาผู้มีความเชื่อ และเป็นที่ซึ่งพระบุตรของพระเจ้าประทับอยู่ สถานที่ซึ่งพระผู้ไถ่ของเราผู้ทรงถวายพระองค์แทนชาวเราบนพระแท่นถวายบูชา เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาใจเราได้รับความเคารพนี้จำเป็นต้องงดงาม และเหมาะกับการภาวนาและประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างสง่า ในบ้านของพระเจ้าหลังนี้ เครื่องหมายต่างๆที่เป็นองค์ประกอบต้องแสดงให้เห็นอย่างกลมกลืนว่าพระคริสตเจ้าประทับอยู่และทรงปฏิบัติงานในสถานที่แห่งนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1182 ไม้กางเขนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระแท่นบูชาของพันธสัญญาใหม่ ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของพระธรรมล้ำลึกปัสกาล้วนหลั่งมาจากไม้กางเขนนี้ การถวายบูชาบนไม้กางเขนเป็นปัจจุบันบนพระแท่นบูชานี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางของโบสถ์ พระแท่นบูชายังเป็นโต๊ะอาหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ประชากรของพระเจ้ารับเชิญมาร่วมงานเลี้ยง ในพิธีกรรมของจารีตตะวันออกบางจารีต พระแท่นบูชายังเป็นสัญลักษณ์ของพระคูหาด้วย พระคริสตเจ้าทรงสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพอย่างแท้จริง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1183 ตู้เก็บศีลมหาสนิทต้องตั้งอยู่ในสถานที่เหมาะสมและมีเกียรติที่สุด ความสง่างาม ที่ตั้ง และความปลอดภัยของตู้เก็บศีลมหาสนิทต้องส่งเสริมการนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ประทับอยู่อย่างแท้จริงในศีลมหาสนิท น้ำมันคริสมาที่ใช้เจิมเป็นเครื่องหมายศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งตราประทับของพระจิตเจ้า มีธรรมเนียมเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่มีเกียรติและปลอดภัยภายในสถานประกอบพิธีกรรม ที่นั่นยังอาจใช้เป็นที่เก็บรักษาน้ำมันสำหรับเจิมผู้เตรียมเป็นคริสตชนและเจิมคนไข้รวมไว้ได้ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1184 ที่นั่งของบรรดาพระสังฆราชหรือพระสงฆ์ต้องแสดงความหมายบทบาทของท่านในการเป็นประธานของชุมชนและเป็นผู้นำการอธิษฐานภาวนา บรรณฐาน ศักดิ์ศรีแห่งพระวาจาของพระเจ้าเรียกร้องให้มีสถานที่ที่เหมาะสมในโบสถ์เพื่อประกาศพระวาจาและให้ความสนใจของสัตบุรุษมุ่งไปยังที่นั้นในช่วงเวลาของภาควจนะพิธีกรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1185 การชุมนุมกันของประชากรของพระเจ้าเริ่มตั้งแต่ศีลล้างบาป ดังนั้นโบสถ์จึงต้องมีสถานที่ประกอบพิธีศีลล้างบาปและต้องส่งเสริมให้ระลึกถึงคำสัญญาของศีลล้างบาป การรื้อฟื้นชีวิตจากศีลล้างบาปเรียกร้องให้มีการกลับใจ พระศาสนจักรจึงต้องยินดีรับการแสดงออกของการกลับใจและการรับอภัยบาป การนี้จึงเรียกร้องให้มีสถานที่เหมาะสมเพื่อต้อนรับผู้เป็นทุกข์กลับใจ โบสถ์จึงต้องเป็นสถานที่ซึ่งเชิญชวนให้มีการสำรวมจิตใจและอธิษฐานภาวนาเงียบๆ ซึ่งเป็นการยืดเวลาของบทภาวนาขอบพระคุณ และทำให้บทภาวนานี้ซึมซาบเข้าไปภายในจิตใจ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1186 ในที่สุด พระศาสนจักรยังมีความหมายของอันตวิทยา เพื่อจะเข้าไปในบ้านของพระเจ้า จำเป็นต้องผ่านธรณีประตู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการผ่านจากโลกที่มีบาดแผลจากบาปเข้าไปยังโลกของชีวิตใหม่ที่มนุษย์ทุกคนได้รับเรียกให้เข้าไป โบสถ์ที่เราแลเห็นจึงเป็นสัญลักษณ์ของบ้านพระบิดาที่ประชากรของพระเจ้ากำลังมุ่งหน้าไปหา และที่ซึ่งพระบิดาจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากในตาของเขา เพราะเหตุนี้โบสถ์จึงเป็นบ้านของบุตรทุกคนของพระเจ้า เปิดกว้างและต้อนรับทุกคน
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า